รวมพลังทีวีสถานีข่าวระยอง BLCP ห่วงใยใส่ใจวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และลอกที่ สี่ ส่งมอบถังออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์ต่อควบคุม ซึ่งมีความต้องการสูงในพื้นที่จังหวัดระยอง ในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดในขณะนี้ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณยุทธนาเจริญวงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท BLCP Power จำกัด ส่งมอบถังออกซิเจนทางการแพทย์ขนาด หก คิว จำนวน สิบสาม ถังพร้อมทั้งอุปกรณ์ต่อควบคุม และรถเข็นสำหรับเคลื่อนย้ายถังออกซิเจนดังกล่าว จำนวน สาม คัน ให้กับสาธารณสุขจังหวัดระยอง และโรงพยาบาลนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง มูลค่ากว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง นายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง นายแพทย์โกมลผู้ถาวรทรัพย์ให้เกียรติในการรับมอบอุปกรณ์ดังกล่าว กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานสาธารณสุข โดยการนำไปแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลสนามในจังหวัดระยอง เพื่อใช้รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีเหลือง ผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต่อไป โรงไฟฟ้า BLCP ร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แก่ทีมแพทย์และบุคลากรด้านสาธารณสุข นำพาประเทศไทยพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปโดยเร็ววัน